ภาพถ่ายประมาณเมื่อปี พ.ศ. 2410 หรือประมาณ 156 ปีที่ผ่านมา สมเด็จพระพุฒาจารย์ หรือนามที่นิยมเรียกว่าสมเด็จโต หลวงปู่โต หรือสมเด็จวัดระฆัง เป็นพระภิกษุมหานิกาย เป็นพระมหาเถระรูปสำคัญที่ได้รับความนิยมนับถืออย่างมากในประเทศไทย ท่านเคยดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตาราม วรมหาวิหาร พระครูปลัดมิศร แห่งวัดระฆัง ท่านเป็นพระฐานานุกรมของสมเด็จท่าน เป็นผู้เก็บตำราบันทึกภายหลังที่พระอาจารย์คำมรณภาพแล้ว พระอาจารย์คำเป็นเจ้าอาวาสวัดอมรินทราราม เป็นผู้บันทึกตำราการสร้างพระสมเด็จวัดระฆัง หลวงปู่คำมีความใกล้ชิดกับเจ้าประคุณสมเด็จโต วัดระฆังโฆสิตาราม เจ้าประคุณสมเด็จโตเรียกท่านว่าหลวงพี่ ท่านไปช่วยเจ้าประคุณสมเด็จโตทำพระสมเด็จอยู่เสมอ เมื่อเจ้าประคุณสมเด็จโตมรณภาพแล้ว หลวงปู่คำ วัดอมรินทร์ จึงรวบรวมพิมพ์พระต่างๆของหลวงปู่โต และทำการบันทึกย่อสั้นๆไว้มีใจความว่า พ่อโตบวชตั้งแต่เป็นเณร พ.ศ. 2342 บวชเณร 8 พรรษา บวชพระเมื่อ พ.ศ. 2350 บวชพระ 65 ท่านเกิดชะตา 2330 พรรษา มรณภาพ 2415